ครับ สวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM แชแนล ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม อาร์ โอ วี กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น ริกเตอร์สายแทงค์เลยนะ ผมจะเล่นเป็นแทงค์จ๋าๆเลยนะตาเนี้ย สำหรับ rune ที่ผมใช้ก็เป็น Golden Body แล้วก็ Assassinate กับ Prowess นะครับ เป็นแทงค์เลย ส่วนพลังแฝงจะเป็นพลังแฝงเกาะเขียวเนาะ แล้วก็เซตไอเทมตาเนี้ยผมจะออกเป็นแทงค์ล้วนเลยนะครับ มีล้างสถานะ รองเท้าต้านสถานะ แล้วก็เกาะไฟนะ แล้วต่อไปก็ออกไกอานะครับ จากนั้นก็ออก Shield of Loss และชิ้นสุดท้ายก็ออกเป็นตายเกิดนะ บอกเลยว่าแต่นี้ผมเล่นเป็นแทงค์เนาะ ก็มาป่วนป่าก่อนนะครับ มาเช็คดูว่าฟาร์มตรงข้ามจบเลนไหน ผมก็พิมพ์บอกไว้ว่าจบเลนบนเนาะ อิลูเมียโดนนะครับ ผมดาบเขียวงัดไป งัดไปแล้วก็ออกเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมาเยอะ ตอนนี้ผมเล่นเป็นเซตแทงค์เพราะว่ามีอลิสเตอร์นะครับ ผมจะเล่นให้อลิสเตอร์จับผมก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามันไม่จับ ตัวแทงค์ก็มันจะทำให้เพื่อนเราเล่นยากนะครับ ฉะนั้นเลยผมเลยเอามาเป็นเซตแทงค์เลยเนาะ เล่นเป็นแทงค์ล้วนไปเลย สำหรับป่าในตานี้ของเราจะเป็นโมเรนนะครับ ผมก็กด solo rank นะตาเนี้ย สวยเพื่อนเราได้ first blood ไป ริกเตอร์เป็นตัวที่เล่นสามเล่นได้หลายสายนะครับ เล่น กึ่ง damage กึ่ง tank กึ่ง damage หรือว่าสาย damage ล้วนก็ได้นะ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาแชร์ เซตไอเทมที่ดีที่สุดของริกเตอร์นะครับ แต่คลิปนี้จะมาเล่นสายแทงให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ก็เราเป็น roam นะเราก็ต้องอยู่ในพุ่มเช็คหาข้อมูลให้กับเพื่อนนะครับ งัดไปเลย patch นี้ดาบน้ำปรับมาใหม่นะแรง แรงตามเลือดที่เสียไปของฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมก็เดินมาเติมเลนกลางก่อน เวลาเราเสียเลือดผมแนะนำให้เข้าพุ่มบ่อยๆนะ เพราะว่าเข้าพุ่มแล้วมันจะ รีเลือดที่เสียไปนะครับ ตอนนี้ป่าเราโดน ผมสไลด์เข้าไปนะครับ สวยเก็บป่าฝั่งตรงข้ามไปนะ roam ฝั่งตรงข้ามเป็นมาล็อกนะครับ ตอนนี้ก็เราก็แพ้ทางอยู่นะ เพราะว่ามาล็อกปัดแรง แต่เราก็มี skill สองนะครับ เอาไว้คอยหลบ damage ก็ต้องกดให้ถูกจังหวะนะ ในตอนนี้ผมขอรีเลือดก่อน ก่อนกลับก็รีเลือดในพุ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ flicker ไปวืดอีกแล้ว ยังไม่ชิน ยังไม่ชินกับการ skill หนึ่งพร้อมกับ flicker นะครับ แต่นี้ผมเล่นเป็นแท้งบอกเลยว่าผมยืนได้นานๆแน่นอน เพราะว่า skill สองก็กัน damage นะ แล้วก็มีพลังแฝงรีเลือดด้วย แล้วก็มี Recovery นะครับ บอกเลยว่ายืนนานๆ ตอนนี้ผมเลเวลสี่แล้ว กด ulti ใส่มาล็อกเลยนะครับ สวยมาล็อกโดนแปะตายไปนะ ผมเวลสี่แล้วผม low นะครับตอนนี้ พยายามเข้าพุ่มเพื่อจะรีเลือดนะ แล้วก็ยึดพุ่มนะครับ โซนพื้นที่ให้กับเพื่อน ป่าเราอยู่บนนะตอนเนี้ย ผมโดนจับ ก็ตายไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเล่นแทงก็การตายถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เล่นแทงแล้วไม่ตายนี่สิแปลก ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ตายได้แต่อย่าตายบ่อยนะ หลังจากที่ริกเตอร์มันปรับมาใหม่ผมก็กดลง rank รัวๆนะ ชนะติดต่อกัน หกเจ็ด ตา บอกเลยว่าตอนนี้ริกเตอร์ comeback แล้วนะครับ ถึงอาจจะไม่เฉิดฉายเหมือน patch ก่อนๆ แต่ก็ยังถือว่าเล่นได้กว่า patch ที่ผ่านมานะครับ อีกอย่างริกเตอร์เป็นตัวที่เติมเกมเร็วนะครับ ตอนนี้ mage เราโดนจับไปผมเปิด ulti เลยนะ ลองลองงัด skill สอง เสียดายเสียดาย flick ออกไปก่อนนะครับ ไม่ตามละ ถือว่าเป็นตัวที่เติมเกมเดินเลนได้เร็วนะครับริกเตอร์ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นเป็น mid lane ดูละ ถ้าเล่นเป็น mid lane บอกเลยว่าเดินเติมเกมบนล่างได้เร็วมากๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็โซนพุ่มไปก่อนนะครับ เลี้ยงดาบเขียวไว้ก็ได้นะ หรือว่าดาบน้ำก็ได้ ในการเปิดก็แนะนำให้เป็นดาบน้ำนะครับ ในการเปิดไฟอะเนาะ ตอนนี้เราช่วยเพื่อนตีมังกรก่อนนะครับ เอาละผมเปิด ulti ใส่มาลอดไปเลย ผมโดนจับนะก็ถือว่าดีนะครับที่อลิสเตอร์จับเราสวยอลิสเตอร์ตายนะ กด skill สองไป flicker หนีออกมานะครับ เกือบตายนะเมื่อกี้ ก็ถือว่าดีนะที่อลิสเตอร์มันจับเราเมื่อกี้ ถือว่าสำเร็จนะครับในการหยิบริกเตอร์มา เพราะว่าถ้ามันไม่จับเราก็อาจจะแพ้ได้นะ เพราะว่ามันจะไปจับตัวอื่นนะครับ เพราะตอนนี้เราไปเล่นเป็นแทงค์ฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันจับเรา ริกเตอร์เป็นตัวที่ไม่สามารถกัน carry หรือว่า mage ของเราได้นะครับ แต่เป็นตัวที่สามารถเปิด fight ได้ดีนะ เราเอามาเป็นตัวเปิด fight แล้วก็ยืนค้ำ fight ก็ได้นานนะครับริกเตอร์ แต่ถ้าจะเอามากัน mage กับกัน carry บอกเลยว่ามันกันไม่ค่อยได้นะ อันนี้ผมชาร์จรอดาบเขียวนะครับ โจ๊กเกอร์เปิดแล้วผมเปิด ulti เข้าตามมาเลยนะ ตายนะครับ รอดไป เกือบตายนะ ถ้าผมออกกึ่งแท้งกึ่ง damage หรือว่า rune rune เจาะเกาะมาก็น่าจะตายครับเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเดินไปเติมบนก่อนนะ ตอนนี้ป่าเราชนกับ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีมูลาดมาเติมฝั่งตรงข้ามนะ ผมมาช่วยไม่ทันนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาเคลียร์ creep เลนบนนะ สวย โจ๊กเกอร์ได้ shutdown มูลาดไปนะครับ บอกเลยว่า patch เนี้ยริกเตอร์มัน comeback แล้ว ผมจะเอาริกเตอร์ติดระดับตำบลให้ได้เลย <laughs> ริกเตอร์เม็ดเขียวระดับตำบลนะ เพื่อนๆดูสิเลือดผมเยอะกว่ามาล็อกนะ เยอะกว่าตั้งพันหนึ่งเนี่ย เลือดผมเจ็ดพันห้ามาล็อกแค่หกพันสี่เองนะครับ ในตอนนี้เราเอาละ ผมเปิดด้วย ulti ไปเหมือนเดิม ดาบน้ำนะครับ ดาบน้ำเปิดเข้าไปได้ง่ายยิ่งขึ้น โดนจับอีกแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แต่ก็แลกมากับการตายไปนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะ ก็แลกมากับมาล็อกนะครับ แทงแลกแทงเหมือนกัน ผมรับ damage หมดเลยนะเมื่อกี้อ่ะ โดนหมดทุกตัวเลยทำให้เพื่อนเราสามารถจ่าย skill แล้วฝั่งตรงข้ามไม่มี skill จ่ายนะครับ รู้สึกเหมือนอเลสเตอร์มันจะจับแต่ผมนะตาเนี่ย แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ดีเลย จับเยอะๆ ตัวเราเพื่อนเราจะได้ยืนตีได้สบายๆนะครับ ณ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เกาะไฟเลยนะ แต่รอได้เกาะไฟก่อนผมจะเป็นแท้งที่มี damage ด้วยนะครับ ตอนนี้เงินผมอยู่ที่สี่ รู้สึกว่าป้อมล่างจะแตกนะ เดี๋ยวทำการสลับเลนนะครับ เดินกลางบ่อยๆนะ ไม่ต้องยืนแช่เลนนะครับ เห็นมาหลอกผมเปิดเข้าไปเลยครับ กด ulti เปิดไปเลย กด skill สองกัน damage ไปครับ เหลียวมาตายไปนะตอนนี้ พลังแฝงเกาะเขียวฟื้นฟูเลือดมานะครับ เป็นไงสายแท้งถึกหรือเปล่า บอกเลยว่าถึกยืนนานนะ แล้วก็ skill สองก็กัน damage ตอนนี้ผมดับน้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โดนจับอีกแล้วนะครับ โดนอลิสเตอร์จับอีกแล้ว กดล้างออกมากด skill สอง รี รีเลือดกลับมาจากเกาะเขียวตั้งพันหกนะ เยอะมากนะฮะ บอกเลยว่าถ้าผมไม่เล่นเป็นแท้งอะบอกเลยว่าผมน่าจะตายแล้ว สวยอลิสเตอร์โดนเก็บไปนะครับ ถ้าผมไม่เล่นเป็นแท้งบอกเลยว่าแป๊บเดียวตายแน่นอน ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สองสอง assist สี่นะครับ คิดถูกนะที่ตายเนี่ยเล่นเป็นแท้ง โดนจับก็เบาๆฮะ โดนสกิดเบาๆ แต่เราจะโดนแรงกับมันหลอกแล้วตอนนี้ผมเปิด ulti ดักรอมูราดไปเลย มันไม่กลับมานะ ก็ไม่เป็นไรครับ ulti เรา cooldown เร็ว ตอนนี้ผมได้เกาะไฟแล้วชิ้นต่อไป ผมจะออกเป็นไกอาร์นะครับ กด Recovery ก็ได้เลือดมาเจ็ดร้อยกว่าเนี่ย ออกเป็นไกอาร์เลย เข้าไปสกิดมูราดไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เห็นแวบๆในพุ่ม กด ulti ไปเลยนะ เปิดไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ อืม มูลาด มูลาดสับ แทบไม่ลดเนี่ย ก็ก่อนกลับก็อย่าลืมเข้า เข้าพุ่มมารีเลือดนะครับ ทำให้เราเลือดที่เสียไปกลับมาเนาะ จะทำให้เราเติมเลือดที่บอร์ดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เห็นปะ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็ออกมาเดินต่อได้แล้วครับ ตอนนี้เลนบน เลนบนเรามีประเด็นนะ ริกเตอร์ผมบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะ ทั้ง ซี ซี ทั้ง damage ทั้ง slow แต่มันจะติดนิดนึงที่มันกัน carry กัน mage ไม่ได้ครับ แต่ก็เป็นตัวที่เปิดไฟได้เก่งนะ เนาะ ล้วงไปแถวแล้วแถวแนวหลังพุ่นเนาะ ตอนนี้มาหลอกเราช็อกไปแล้วผมกด ulti เข้าไปเลยครับ กดเล่นไปเลย ulti แค่ สามสิบวิเอง เดี๋ยวอเลสเตอร์กันเคลียร์ creep ไปนะ สวยลูเมีย ลูเมีย ลูเมีย patch นี้ก็ buff มานะครับ ผมช่วยลูเมียก่อน สวยเกือบตายนะ ลูเมีย patch นี้มัน buff มาก็คือ skill มันไกลขึ้นนะครับ ปล่อยพายุได้ไกลขึ้น ผมเข้าไปเลยนะ หืม สามตัว สามรุมหนึ่ง กดไป สวยได้ป่านะครับ ได้ป่าฝั่งตรงข้ามมา แต่งัดอลิสเตอร์ไม่โดนก็ตายไปนะ ไม่เป็นไรครับ ป่าแลกกับ roam ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เมื่อกี้หนึ่งต่อสามเพื่อนๆคิดดูสิ ถ้าไม่ใช่แทงก็แป๊บเดียวตายแล้วบอกเลย ตอนนี้เงินผมอยู่ที่โล แต่ก็ยึดเกาะฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องการตายนะครับ เพราะว่าเราเล่นเป็นแทงค์เนาะ ตายเพื่อทีมก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ แต่ไปตายมั่วๆก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวรอผมได้ไกอาร์บอกเลยว่าเลือดผมจะรีกลับมารัวๆนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดอะบอกเลยว่าแป๊บเดียวเลือดก็กลับมา อีกทั้งเรามี skill ที่รีเลือดแล้วก็พลังแฝงรีเลือดบอกเลยว่าตาเนี้ยรีเลือดกลับมาเยอะมากเลยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดนะ แล้วก็โมเลน โมเลนก็เป็นป่าที่ดูดเลือดได้เยอะนะครับ อีกทั้งถ้าเลี้ยง stack ดีๆ บอกเลยว่าถึกมาก มูลัดสับไปละ อันนี้เดี๋ยวผมมาโซน โซนในพุ่มบนก่อน แอบรอเธออยู่นะจ๊ะ ตอนนี้คลิปเราเข้าบ้านแล้วนะครับ โดน โดนเคลียร์ไปเรียบร้อย เอาละมีมาหลอกมา เปิด ulti ไปเลยครับ ulti เข้าไปแล้ว งัดวืดไป โดน โดนจับอีกแล้ว โดนจับไป กดล้างเลยครับ กดล้าง ถึงมันจะล้างไม่ได้แต่ก็ล้าง ซี ซี skill ตัวอื่นนะครับ ตอนนี้ไอรี่เราโดนเก็บไป เราเสียสองตัวแล้ว มีโจ๊กเกอร์มา โอ้โห ปาดแรงครับ ปาดพันแปดเนี่ย อายะทายะเตะนะครับ กด skill สองไป triple kill เหลือป่าเราตัวเดียวตอนนี้โมเลน stack เต็มนะ บอก stack เต็มบอกเลยว่าถึก ถึกมาก สวยเก็บไปอีกตัวเหลือฮายาเตะกับโมเลน ฮายาเตะกับโมเลน ฮายาเตะตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โมเลน ผมได้ไก่อาละ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น ออกเป็นชิลออฟลอตเลย มาฮะ ตายไปเพื่อทีมนะเมื่อกี้ โดนอเลสเตอร์จับรัวๆเลย มันจับแต่ผมรัวๆเมื่อกี้ ทุกครั้งเห็นมันจับแต่ผม แต่ก็ดีนะที่มันจับแต่ผม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เลนกลาง ห้าต่อห้านะตอนเนี้ย ติ๊กเพื่อนรวมกลุ่มเพื่อที่จะเอา dark นะครับ ทำการดักรออยู่ในพุ่มเพื่อที่จะรอตัวหลงมานะ ริกเตอร์อยู่ในพุ่มหมดเลยเก่ง ตอนนี้โจ๊กเกอร์เราโดน ผมงัดไปโดน งัดโดนนะ งัดโดน งัดโดนมูหลาดเมื่อกี้ เข้าไปในพุ่มเลยครับ โดน โดนจับอีกแล้ว มันโดนจับเป็นรอบที่สี่ที่ห้าแล้ว ผมกด skill สองไป งัดไม่โดนครับ งัดไปทางไฮเตะ โยกโยกหลบออกมา ตอนนี้เจอมาล็อกกด skill สองไป เอาละครับ ตอนนี้โมเลนเราเก็บไฮยาเตะไปแล้ว ผมพุ่งไปไล่มูหลาดออกไป มาล็อกปักปาดพันแปด โอ้โห เกือบตายนะครับ ผมดีผมมี skill สอง ฝั่งตรงข้ามเสียไปสามตัวนะ ตอนนี้เหลือสองตัว เดี๋ยวมูเจอ เดี๋ยวมะ เดี๋ยวมะ ผมเลือด low แต่ไม่เป็นไร ไม่ ไม่กลัวครับ กด skill สองไป สวย เกือบตายนะ ดีนะมีพลังแฝงที่ช่วย heal แล้ว assist ได้รีเลือดกลับมานะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ตัวเดียว เหลือมูราดตัวเดียวนะ อะไรผมไม่ ไม่กลัวไม่กลับบ้านละ ผมมี skill สองแล้ว ตอนนี้ผมสามารถกดลบ damage ได้แป๊บหนึ่ง มาครับ ตอนนี้ สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่งสิ ครับ บาเล็กกลางแตกไปที่เรียบร้อย ผมกด ulti ไปเลย จิ้มตายไปที่เรียบร้อยครับ สวย แล้วผมแทงบ้านเลยนะ แทง แทง แทงตีบ้านเพื่อน เพื่อน เพื่อนตีเลย ตีเลย แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับริกเตอร์สายแทงออกแทงล้วนแทงจ๋าๆเลยนะ บอกเลยว่า ยืนนานนะครับ แล้วก็มี skill สองคอยหลบ damage นะ เพราะว่าเราเจออเลสเตอร์นะครับ ผมเลยเล่นเป็นสายแทงเลยตานี้ บอกเลยว่าอึดถึกยืนนาน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอ็ม วี พี ตกเป็นของผมนะ อีกดาวเดียวจะขึ้นคอนแล้วครับ ก็รับ damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บอกเลยว่าเยอะมาก เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You.